วันนี้พามาชมสินค้าจากแบรนด์ Lifestyle by Venz นะครับ ซึ่งก็จะมีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับตัวพัดลมตั้งพื้น พัดลมตั้งโต๊ะ โคมไฟ นะแบบตั้งโต๊ะตั้งพื้นนะครับ รวมถึงพัดลมขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะมาเลือกซื้อนำไปตกแต่งบ้านของเราได้หลากหลายสไตล์นะครับ ซึ่งใครที่ ต้องการจะเลือกสินค้าไม่ว่าจะเป็นโคมไฟแบบนี้เนี่ยที่มีสไตล์ในการออกแบบที่ใช้ทั้งเรื่องของไม้เป็นส่วนประกอบผ้าเป็นส่วนประกอบนะเป็นหวายต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะ ซึ่งมันทำให้ห้องเราเนี่ยดูอบอุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็น รูปแบบต่างๆนะครับนำมาแสดงในงานนี้ให้เราได้ชมกันนะ และในงานนะครับก็จะมีพัดลมไทยนะครับดีไซน์ระดับโลกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะสองสีคือสีขาวกับสีแดงเนี่ยอันนี้ได้รับรางวัลระดับโลกนะสองรางวัลคือ IF Design Award ปี 2523 แล้วก็ Red Dot Design ปี 2522 นะครับ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นพัดลมขนาด 16 นิ้วนะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยงามนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับจริงๆก็มี 3 สีให้เลือกนะในงานเนี่ยจะไม่มีสีดำ Urban Black มาให้เราดูนะครับแต่ หลังจากจบงานเนี่ยเขาก็จะมีสีดำมาให้เราเลือกซื้อด้วยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโคมไฟอีกสไตล์นึงนะครับที่มีการออกแบบผสมผสานโดยการใช้ตัวหินธรรมชาตินะครับ ใช้ในการออกแบบแล้วก็ทำให้ห้องของเรานี้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะอันนี้ถ้าใครสนใจข้อมูลต่างๆก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Lifestyle by Venz นะครับ
ราคาเท่าไหร่บ้างครับ ถ้าเป็นโลหะกำมะหยี่
ราคาจะเป็นตามนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวไม้ด้านบนก็จะอยู่ที่3,990ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสีแดงกำมะหยี่ก็3,290ถ้าเป็นตัวสีเขียวก็อยู่ที่ราคา2,390ค่ะ แล้วก็น้องหวายก็อยู่ที่2990ค่ะ ส่วน Red Dot ก็อยู่ที่2990เหมือนกัน
Red Dot นี่2990
Red Dot 2990ค่ะ ราคาในงาน2990มีของครบเลยนะคะ
พัดลม
วันนี้
ตอนนี้มีกี่สีครับถ้าของ Red Dot
มี 3สีค่ะ แต่วันนี้ยังไม่มีสีดำสีดำต้องสั่งแล้วก็ส่งให้อะค่ะ ตอนนี้ก็ในงานก็จะมีสีแดงแล้วก็สีขาวค่ะ ค่ะ
อันนี้ได้รับรางวัล Red Dot Design
ของเรามันสูง123นะคะ แล้วก็มอเตอร์90วัตต์ค่ะ แต่พัด12นิ้ว16นิ้ว ค่ะ
ใครที่ชอบดีไซน์พัดลมเนาะ
ค่ะ
ได้ Red Dot ด้วยนะครับปี 2022 นะครับอันนี้ สวยมาก อันนี้เป็นแบบหวาย มีด้ามแล้วก็เป็นแบบไม้ ก็มีให้เลือกสามสีนอกนิดนึง
ถ้าเป็นไม้จะมีสามสีอะค่ะ เป็นไม้แท้เลยนะคะ ใบพัดเราก็จะเป็นสีดำ12 นิ้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่นะครับ
ไม้ของเราจะมีพวกสีโอ๊ก red อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทรงนี้นะครับถ้าเป็นทรงแบบ
นะ
ทรงมีสองตัวนี้ราคา
ตรงสองสีสองตัวนี้นะคะ
สามขา
สามขา มันจะมีเป็นกลมแบบนี้ค่ะกับ
กับเหลี่ยมใช่ไหม
เป็นเหลี่ยม
อันนั้นคลาสสิกมากเลย
ใช่ค่ะ ก็สีก็จะตามนี้ค่ะ
อ๋อ
สีตามนี้ ตามนี้เลย
อืม
ค่ะ
ตกเท่าไหร่ครับอันนี้กี่พันนะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ ถ้าจะเป็นตัวไม้จะราคาอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นเหลี่ยมก็จะ 4690ค่ะ
4,000 กว่าบาท
แต่ถ้าเป็นทรงกลมก็จะเป็น 4,290ค่ะ
ดีไซน์สวยไม่แพงเลย อืมโหราคาดีมาก
ค่ะ จะเป็นสไตล์มินิมอลค่ะ เหมือนกันค่ะตัว red dot เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวตัว red dot ของเราฟังก์ชันที่หนึ่งออกมาในรูปแบบของตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่สองของเราที่ขายอยู่ก็คือจะเป็นรูปแบบของตัวนี้
อ๋อ เปลี่ยนขา
ใช่ พอส่วนฟังก์ชันที่สามที่กำลังจะทำออกมาก็คือจะเป็นขาอันนี้ด้วยค่ะ
อืม โอเค
แล้วก็หน้าก็จะเหมือนเขาเลยค่ะ
อาจจะน่าจะได้เพิ่มแล้วปี2023
ใช่ค่ะ ปีนี้ค่ะกำลังผลิตอยู่เลย เพราะว่าโรงงานของเราอยู่ที่นี่อยู่
<laughs> อืม
ค่ะ แข็งแรงค่ะ
เอ๊ะข้างในนี่เป็นใบพัดพลาสติกแต่เป็นสีนี้ใช่ไหม
เออใช่ค่ะใช่ใบพัดตัวนี้เราก็
โอเค สวยสวย
มีเป็นพวกชิ้นส่วนอะไรให้ด้วยนะ
อืม
มีขายด้วยค่ะ
แล้วปกติถ้านอกเหนือจากงานผมไปหาซื้อได้ที่ไหนหรือว่าต้องสั่งผ่าน
มีโฮมโปรไทยวัสดุ
มันคือโฮมโปรก็ได้
ใช่ค่ะชิครีพับบิกทุกสาขาแล้วก็
อ๋อ
CDC Design มีวางหมดค่ะ
อืม
ค่ะ SB อย่างเงี้ยเรามีวางหมด ค่ะ
เอ๊ะแล้วเห็นอันนี้คือของบริษัทเดียวกันนะที่เป็นตัว ERV เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ
ใช่ค่ะเป็นบริษัทเดียวกัน ใช่ TN Group ก็คือบริษัทวอเตอร์นี่จะอยู่ในบริษัทในกลุ่มของเราค่ะ
อ๋อ ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่โรงงานของเราก็จะอยู่ที่อ้อมน้อยเลยค่ะ ของเราก็จะจำหน่ายพวกพัดลมแบรนด์เวนแล้วก็พัดลมตัวนี้ก็จะเป็นยูโรเวนค่ะเป็นของอิตาลีแล้วก็
อ๋อ
ออกโซนเนี่ยจะเป็นของบริษัทวอเตอร์ซึ่งบริษัทวอเตอร์ที่จะอยู่ในกลุ่มของเรา
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ฟิลิปก็เหมือนกันค่ะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายฟิลิปก็คือหลอดไฟโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ lighting ตามโรงงานอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยเรามีไป เช็คค่าแสงให้แล้วก็ติดตั้งให้อะไรอย่างเงี้ย
พอดีสนใจเดี๋ยวขอแนะนำตัวโซนที่เป็นเครื่องฟอกอากาศ ERV
ตัวออกโซนเนี่ยค่ะ
ครับผมด้านนี้เนาะ อ๋อมีตั้งแต่ตัวพัดลมระบายอากาศด้วย
ใช่พัดลมระบายอากาศก็มีค่ะพัดลมระบายอากาศก็จะเป็นของเราอยู่แล้วแบรนด์
ครับ
Water Water ก็คือเรานำเข้ามา
อ๋อ
ซึ่งบริษัท Water เนี่ยจะอยู่ในบริษัทของ TN Group อยู่แล้วค่ะ
อืมโอเคทำครบวงจร
เราก็จะมีพัดลมดูดอากาศตัว ตามอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะแล้วก็ค่ะฝัง
ห้องน้ำได้ติดเพดานฝัง โอเคแล้วก็มี
ค่ะ
ERV มีสนใจว่าตอนนี้คนเนี่ยต้องการเรื่องของการฟอกอากาศ
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้มันมี ERV กับ Smoke Hawk Smoke Hawk ก็จะเป็นพวกดูดใช่
ต่างกันยังไงเอ่ย
ค่ะ ตัวนี้ตัวฟอกเราจะมีสองรุ่น
ตัวนี้ก่อน
รุ่นเล็กก็คืออยู่ที่600 CFM ค่ะ L Volume นะคะ ตัวใหญ่ก็จะเป็น1,200ค่ะ ถ้าตัวใหญ่อ่ะก็คือมันจะโตกว่า ลำตัวเนี่ยค่ะ จะโตกว่าแผงเนี้ยออกไปค่ะแล้วก็สีขาวก็จะขยายออกค่ะ
อ่า โอเค ถ้าไซส์นี้มันสำหรับห้องประมาณเท่าไหร่
ไซส์นี้ใช่ไหมคะ
กี่ตารางเมตร
ก็จะอยู่ที่หนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ยต่อ 100 ตารางเมตรค่ะ
อ๋อ 100ตารางเมตรอ๋อถ้าเป็นตัวใหญ่150
ใช่ค่ะ ถ้าตัวใหญ่150
โอ้นี่มันสำนักงานได้เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือทำอะไรครับผลิต
เป็นตัวฟอกอากาศนะคะ
ฟอกแบบ เดี๋ยว
จริงๆเราฟอกกรองได้มากกว่าตัว
อืม
ตัว PM 2.5นะคะ
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถเอาไปตัว ไป test เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ใบรับรองด้วย
อ๋อ
ค่ะ ใบรับรอง
ก็คือเป็น
Efficiency ของเราเนี่ยค่ะ อยู่ที่นี่เลย
โอเค
แล้วก็เป็นคือฟิลเตอร์
HEPA filter
HEPA เนี่ยค่ะ 3.06 เลยค่ะ dog residue ค่ะ
อืม ตัวนี้เป็นตัวฟอกอากาศกรองอากาศเนาะ
ค่ะตัวฟอกอากาศใช่ค่ะตัวฟอกอากาศ
อ่ะ ใครสนใจก็ติดแบบฝังผนังได้เลยเหมือนแอร์ตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะเรามีทีมงานที่จะไปต่อเหมือนดูหน้างานแล้วก็ติดตั้งค่ะ ค่ะ
คือโรงงานมาเองสบายใจอย่างหนึ่งคือตัวฟิลเตอร์ต่างๆก็มี
ใช่ค่ะมีทำรองเลยค่ะ
ทั้งหมดโอเค
มี spare เลย
แล้วตัวนั้นคืออะไรครับเป็น ERV หรือว่า
ตัวนี้มันจะเป็น ventilation ก็คือตัวเติมอากาศอะค่ะ
อันนี้คนสนใจเลย
คืออย่างนี้ตัวเติมอากาศก็คือเราจะฝังใต้ฝ้าใช่ไหมคะเป็นการแลกเปลี่ยนอากาศระหว่างข้างในกับข้างนอก
อ่า
มันจะมีส่วนตรงกลางเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาออกเอากลับมาใช้
อ๋อแต่นี่ต้องเอาอากาศข้างนอกเข้ามา
ใช่ทั้งนอกในมานั้นมา match กันนะคะมาแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกัน
แล้วก็ออกมาเป็นอุณหภูมิที่เราสามารถ
อ๋อ
ใช้ได้อะค่ะ
แล้วอย่างนี้ติดคือถ้าเป็นบ้านคนที่ติดได้
ติดได้ค่ะ
ทั่วไปติดได้
ติดได้เราไว้ใต้ฝ้าเลยค่ะ
อ๋อโอเค
ใต้ฝ้า อือฮึ
ลดอุณหภูมิได้เยอะไหมหรือว่าประมาณ
ได้เยอะอะค่ะมันจะมีตัวที่เราเคย
ลดอุณหภูมิได้ด้วย
test แล้วก็มีวิดีโออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าลูกค้าสนใจก็ให้เบอร์ติดต่อเราสามารถส่งให้ทางไลน์
ดูตามนี้ได้ไหมถ้าลูกค้าสนใจ
ได้ค่ะได้ได้ได้เลยค่ะ
ก็มา test ตรงนี้นะ
ก็สแกน QR code ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือโทรเข้าหาเราแล้วก็เป็นฮอตไลน์สายด่วนฮอตไลน์ก็ได้ค่ะ
ซึ่งข้างในก็จะมีตัวฟิลเตอร์อยู่แล้วเป็น HEPA ด้วยไหมครับ
ใช่มันจะมีตัวกรองใช่ค่ะ มีตัวกรอง HEPA เหมือนกัน ตอนนี้เห็นไหมคะ มันจะมีเป็นพัดลมเหมือนเราเวลาเราดูดเข้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพัดลมใช่ไหมคะ ก็เอาเข้าไปทำปฏิกิริยา แล้วจะมีโซนตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะ
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
อ๋ออุณหภูมินะครับ
ในการแลกเปลี่ยน
คือเติมอากาศในบ้าน
คือมันจะเป็นพวก energy recovery อะค่ะ
อ่า อ่ะทีนี้ถ้าใครสนใจที่บอกฝุ่น PM 2.5 ตัวนี้เอาอยู่
ใช่ค่ะ HEPA ก็เอาอยู่ HEPA เราก็
อ่า
test มาก็
99.7 แล้ว
99.9 ใช่
โอเค
high efficiency เลยนะคะ
High Voltage Energy Safe
ใช่
โอเค โอเคอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นของฟิลิปใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นหลอดไฟของ Philips จริงๆของ
ติดโรงงานนะสนีดูแล้ว
ใช่ค่ะ คือโคมเบหรือว่าโคมพวก LED พวกเนี้ยเรามีเกือบทุกรุ่นเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ คือในพวกคลังสินค้าเราก็จะใช้โคม
ใช่ไหม
เป็นรุ่นรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สว่างมากอ่ะ อันนี้สว่างมาก
สว่างมาก
ว่าที่บ้านใช้แบบแถวเดียวยัง
ค่ะ
โอ้โอเค
อันนี้คือเหมาะสำหรับพวกอาคารสำนักงานหรือว่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นในบ้านเราก็จะมีพวก โคมเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะมีค่ะมีหลอดไฟธรรมดาเราก็มีค่ะ
ครับ อันนี้ถ้าสนใจก็คือเข้าไปดูที่นี่จบเลยนะที่เดียวไหมหรือว่า
ใช่ค่ะ ใน TN Group เนี่ยจะมี product แยกให้เลยค่ะใน www ตัวนี้ค่ะ
อ่า โอเคได้